ธนูในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเนี่ยเป็นปีแห่งการปลอดโปร่งจะร้ายก็ไม่ร้ายจะดีก็ไม่ดีเป็นราศีที่กลางๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครเกิดราศีธนูให้ ใครมีคนอยู่ใกล้ๆพอจะเกาะพอจะจับพอจะอะไรกินได้เนี่ยรีบจับเอาไว้
อืม
จับเอาไว้อย่างเงี้ยเออเออ
เออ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 
เพราะเป็นปีที่หนึ่งดาวร้ายก็ไม่ได้มาถึง นะดาวดีก็ไม่ได้ทำมุมดีอะไรมากมายเป็นราศีกลางๆไม่ได้น่ากลัว
ค่ะ ถ้าเป็นเรื่องการงานก็คงจะกลางๆด้วยป่ะ
ถ้าถ้า
ดูเรื่องงานก่อน
คืองี้นะถ้าการงานเนี่ยมันมีดาวดวงหนึ่งคือดาวพฤหัสบดีเดินเข้ามาในเรือนการงานนับตั้งแต่วันที่ประมาณวันที่เจ็ดสิงหาคม
ค่ะ
แต่ต้นปีคืองี้คนเกิดราศีธนูอาจจะเบื่อเซ็งเรื่องการงานราหูท่านอยู่ตอนนี้ในเรือนการงานของคนเกิดธนู
ฮะ ฮะ
ค่ะ
แล้วพอประมาณสิบหกมกราคมก็พ้นไปแต่พอพ้นไปแล้วตรงราศีธนูก็ในเรือนการงานชาวราศีธนูก็ว่างว่างไม่มีดาวอะไรอยู่เลยจนกระทั่งวันที่เจ็ดสิงหาคมดาวพฤหัสบดีจึงเข้ามาอยู่ก็แปลว่าใครที่รอจังหวะโอกาสดีๆจะลงทุนขยับขยายหรือทำอะไรที่เกิดในราศีธนูนั้นก็ต้องรอให้วันที่เจ็ดสิงหาคมไปก่อน
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูถ้ามุดมีโอกาสอะไรก็อย่างที่คุณบอกให้ไปเกาะคนที่ดวงดีๆเอาไว้
ใช่หรือหรือถ้าเกิดว่า เบื่อเจ้านายอย่าเพิ่งไปประชดลาออกหน้าเพราะดวงคุณยังไม่ได้เด่นอะไร
ฮะ
ก็อย่างน้อยที่สุดก็มีเงินเดือนในทุกเดือนไปนะ
อืม
ฮะ
อืม
และถ้าเกิดจะคิดจะทำอะไรขยับขยายก็รอเจ็ดสิงหาค่อยลุย
การเงินล่ะฮะ
อืม
ดาวการเงินเนี่ยเป็นวินาศมาตั้งแต่ปลายปีห้าเจ็ดจนถึงประมาณกลางปีหกสิบแปลว่าอะไรคนเกิดราศีธนูเนี่ยมีเกณฑ์รายจ่ายภาระหนี้สินมาต่อเนื่องอาจจะซื้อบ้านซื้อที่อย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
อืมมันยังไม่ได้โดดเด่นอะไร
ฮะเพราะฉะนั้น
งั้นปีห้าเก้าก็ยังต้องรอ
ให้ประหยัดมัธยัสถ์ประคับประคองตัว
ฮะ
อืมแล้วเรื่องความรักล่ะ
ความรักก็ไม่โดดเด่น คือเอางี้ถ้าใครเป็นโสดก็ก็จะเจอคู่ก็ยังไม่มีดาวอะไรมาสัมผัสสัมพันธ์ให้เจอ
อืม
เพียงแต่เป็นคู่ที่เจอแล้ว อาจจะตื่นเต้นชั่วคราวอย่างเงี้ยนะเขาเรียก
อืม
สนุกสนาน
ก็อย่างที่คุ้นนั่นแหละ
อืม
ก็ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปอย่าไปจริงจังอะไรใครที่มีครอบครัวแล้วมันก็ มันก็ไม่มีอะไรที่จะทำลายล้างมันก็เป็นไปโดยตามปกตินะ
อืม
สุขภาพล่ะฮะ
สุขภาพเนี่ยดูจากตามดวงแล้ว โรคร้ายๆไม่มีอ่ะแต่มันจะมีโรคประสาทคือคิดมากกังวลนู่นกังวลนี่ต้องรู้จักปล่อยวาง
ฟุ้งซ่าน
อืม
ใช่
เพราะฉะนั้นโอเคละดูแล้วจากลัคนาราศี
ดูนิ่งๆนะดูนิ่งๆ
ธนู ดูเหมือนไม่มีอะไรกราฟไม่ขึ้นกราฟไม่ลงกราฟมัน stable เรียบๆขนาดเนี้ย
อุบัติเหตุล่ะ
อุบัติเหตุคืองี้นะ ถ้าเกิดก็เส้นยาแดงผ่าแปดไปโดนคนอื่นคนนู้นคนนี้คนนั้น
รอด
เราผ่านไปข้างหลังชนอย่างเงี้ยคือไม่โดนเราอ่ะมันมันแคล้วคลาดเพราะมันดาวอังคารกับเสาร์เจอกันในมุมที่ไปเป็นจุดข้างหลังเราไม่ได้
อืม อ้าวก็ยังถือว่าโชคดีนะคะ
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ดีไม่ร้าย
ใช่
ชิวๆแต่ก็อยู่กับคนรอบข้างด้วยเหมือนกันถูกต้องไหมฮะ
ชิว
ถูกต้อง
ๆอืม
มีวิธีเสริมดวงไปทำบุญไปทำอะไรยังไงที่ไหนบ้างฮะ
อ้าวแนะนำมา
เราต้องดูงี้นะมันไม่ใช่ว่าราศีไหนจะไปทำอะไรก็ได้อย่างราศีธนูเนี่ย เทพประจำราศีคือเทพพฤหัสบดี เทพพฤหัสบดีเพราะนั้นคนเกิดธนูจะดีเมื่อมีโอกาสได้เกี่ยวทำหรือสร้างบุญเกี่ยวข้องกับพระ
อืม
กับศาสนากับการศึกษา
ค่ะ อืม
เพราะเทพประจำตัวเนี่ยท่านมีกำลังด้วยบุญอันเกี่ยวข้องกับการสร้างพระพุทธรูปเกี่ยวข้องกับการซื้อที่ถวายวัดเกี่ยวข้องกับการทำบุญเรื่องการศึกษา
อืม
เพราะดาวพฤหัสบดีคือครูไง
อืม
ฤาษีอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
เกี่ยวข้องกับการบริจาคเงินช่วยเหลือโรงพยาบาลบริจาคโลหิตถ้าเราไม่มีเงินอย่างเงี้ยช่วยเสริมชะตาราศี
อืม
วัดไหนที่เขาสร้างล่ะวัดเจ้าอามสร้างศาลาปฏิบัติธรรมกรรมฐานนู่นเลยไปช่วยช่วยวัดแคจังหวัดสุพรรณบุรีกำลังจะสร้างหอสวดมนต์วัดที่ไปเอาสีผึ้งมานั่นน่ะก็ไป
อืม
อืม
หรือวัดอื่นที่คุณคุ้นเคยใกล้บ้านคุณตามสบายจะสร้างหอระฆังโบสถ์วิหารช่วยเลยดีสร้างพุทธรูปปางสมาธิหรือถ้าไปไหว้พระก็ต้องไหว้พระหลวงพ่อพุทธโสธรปางสมาธิ
อืม
ค่ะ
อ๋อ
หลวงหลวงพ่อพระปางสมาธิทั้งหมดอาจจะเป็นมงคลของคนเกิดราศีธนู
ฮะ
เทคนิคในการแก้เคล็ดอะไรมีไหม
เพราะมันไม่ได้มีเคราะห์ไหนใหญ่
อืมอืม
ไม่ได้ต้องกังวลใจ
ๆใช่ครับอย่าไปกังวลนะฮะ
อืม